สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ OhhO Channel ช่องทางนำเสนอเรื่องราวสาระดีๆ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ ผลศึกษาชี้ วัคซีนโควิด ไฟเซอร์ โมเดอร์นา จอห์นสัน ไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอในการป้องกันโอไมครอน หากไม่ฉีดบูสเตอร์ วันนี้ 15 ธันวาคม 2564 ผลการศึกษาล่าสุดบ่งชี้ว่า วัคซีนของทั้ง 3 บริษัทที่ได้รับการอนุมัติจากสหรัฐ ซึ่งได้แก่ วัคซีนโมเดอร์นา จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน และไฟเซอร์หรือไบโอเอ็นเทค ไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอในการป้องกันไวรัสโควิด-19 สายพันธุ์โอไมครอน หากไม่มีการฉีดวัคซีนเข็มบูสเตอร์ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่า ผลการศึกษาดังกล่าว ได้จากการวิจัยในห้องทดลอง ซึ่งดำเนินการโดยโรงพยาบาลแมสซาชูเซตส์เจเนอรัล มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด และสถาบัน MIT ด้วยการนำเลือดจากผู้ที่รับการฉีดวัคซีนของทั้ง 3 บริษัทดังกล่าว มาทำการทดลองประสิทธิภาพในการต้านทานไวรัสหลอก ซึ่งเป็นไวรัสที่ถูกสร้างขึ้นให้มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับไวรัสโอไมครอน ทั้งนี้ทีมวิจัยจากทั้ง 3 สถาบันพบว่า วัคซีน 2 เข็มของบริษัทไฟเซอร์หรือไบโอเอ็นเทคและโมเดอร์นารวมทั้งวัคซีน 1 เข็มของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันสามารถสร้างแอนติบอดีชนิดลบล้างพิษของไวรัสโอไมครอนได้ในระดับต่ำ แต่เลือดที่ได้รับจากผู้ที่ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นบูสเตอร์ สามารถสร้างแอนติบอดีชนิดลบล้างพิษของไวรัสโอไมครอนได้ดีกว่า นอกจากนี้ทีมวิจัยของทั้ง 3 สถาบันยังตั้งข้อสังเกตว่าไวรัสโอไมครอนสามารถติดเชื้อได้ง่ายกว่าไวรัสสายพันธุ์อื่นๆ ซึ่งรวมถึงการแพร่ระบาดได้ง่ายกว่าไวรัสเดลต้าถึง 2 เท่า และมีแนวโน้มว่าไวรัสโอไมครอนจะกลายเป็นไวรัสสายพันธุ์หลักแทนไวรัสเดลต้าในไม่ช้านี้ ผลการวิจัยดังกล่าวสอดคล้องกับมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดของอังกฤษที่ออกรายงานเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมาว่าการฉีดวัคซีนต้านโควิด-19 ของบริษัทไฟเซอร์หรือแอสตราเซเนกาจำนวน 2 เข็ม อาจไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์โอไมครอน นอกจากนี้ผลการศึกษาของสำนักงานความมั่นคงด้านสุขภาพของอังกฤษ ยังพบว่าการฉีดวัคซีนไฟเซอร์หรือแอสตราเซเนกาจำนวน 2 เข็ม ให้ประสิทธิภาพต่ำในการป้องกันอาการของโรคโควิด-19 จากสายพันธุ์โอไมครอน เมื่อเปรียบเทียบกับการป้องกันสายพันธุ์เดลต้า ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก TNN ออนไลน์ ฟังคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ